ข่าวแรกวันนี้ครับที่จังหวัดปัตตานีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ นางพาติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอนสานใจสานใจปัตตานีรักนี้ที่ผงผงณมัสยิดบ้านผงผงตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโดยมีนายอำเภอโคกโพผู้แทนเลขาธิการสอบตเป็นผู้นำชุมชนประชาชนและกลุ่มสมาชิกจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมสำหรับกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเป็นกิจกรรมที่สมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ดำเนินการในทุกปีโดยให้เยาวชนที่ผ่านเข้าร่วมโครงการมีบทบาทในการเข้ามาพัฒนาบ้านเกิดสนองปณิธานเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและต้องการให้เยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ได้ร่วมกันทำงานในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อเสริมสร้างสันติสุขและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ทั้งนี้ค่ะในปีนี้สมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ร่วมกับสอบต.กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดสิบอำเภอในห้วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนค่ะซึ่งจังหวัดปัตตานีทางสมาคมได้เลือกอำเภอยะริงและอำเภอโคกโพเป็นพื้นที่เป้าหมายของการจัดกิจกรรมกิจกรรมจะเป็นการทาสีและต่อเติมรั้วมัสยิดให้สมบูรณ์อีกทั้งจะมีการปลูกต้นไม้ทำความสะอาดบริเวณมัสยิดและมีการคัดกรองตรวจสุขภาพโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ส่วนที่ห้องประชุมอุทยานการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี ที เค พาร์ค ปัตตานี นางพาติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้โอวาทพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่เยาวชนผู้ผ่านการอบรมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการค่ายคิดนอกกรอบเพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจสู่การต่อยอดความฝันเพื่อเยาวชนสามจังหวัดชายแดนใต้ Kick the Box Inspiration Camp เตะกล่องสร้างฝันค่ะ
กิจกรรมนี้ครับจัดโดยกลุ่ม Million Dream Alliance เพื่อสร้างแรงบันดาลเพื่อสร้างแรงบันดาลใจทางการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงการผลักดันชุดความคิดนอกกรอบการตั้งคำถามการเป็นตัวของตัวเองและการเชื่อมั่นในความฝันที่แตกต่างพร้อมทั้งการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของเยาวชนการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในรุ่นต่อไปครับ